เดี๋ยวพี่อ้อยจะมาตัดฝรั่งนะคะ แต่เสียดายลูกนี้มากเลย ลูกนี้ใหญ่ แล้วก็ น่าจะสุกไป ลูกนี้ก็ใหญ่นะ ดูถุงแน่นเลย โอ้ย แต่แล้วพี่อ้อยไม่ได้มาเนาะ พี่สาวเก็บของให้ <laughs> กรรไกรกรรเกยพี่อ้อยหายหมดเลย สงสัยจะ ไม่รู้ไปเก็บไว้ที่ไหน ลูกเริ่มเลยนะคะ มีอีกลูกนึง ที่จริงมีเยอะกว่านี้นะคะ เขาน่าจะร่วงไปเนาะ ลูกไม่สวยนะคะ แต่ว่ารสชาติอร่อยมาก อันนี้คงต้องทิ้งนะ เพราะว่าอันนี้จับแล้วนิ่ม เสียดายมากเลย ตัดยากด้วย เนี่ยค่ะ ให้ดูข้างใน เราไม่อยู่บ้านเนาะ เนี่ยเสีย ลูกเบ้อเร่อเลยค่ะ ลูกใหญ่มากๆ ลูกนี้ เสียดาย เดี๋ยวไปตัดตรงนู้นอีก งวดนี้น่าจะร่วงไปเยอะเลยนะคะ เพราะว่าพี่อ้อยไม่อยู่เนาะ ปกติแล้วพี่อ้อยจะอยู่ดู ถ้าดูนะ เราก็จะคอยแบบฉีดยาฆ่ามด ไล่มดอะไรพวกเนี้ยนะคะ พวกน้ำยาล้างจานซันไลต์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ พอดีไม่ได้อยู่ ก็น่าจะโดนกินมั่งร่วงมั่งประมาณนั้นเนาะ นี่เรามีแมลงด้วย ลูกนี้ใหญ่มาก เสียดายมากเลย หนักน่าจะประมาณ 6-7 ขีดได้ลูกนี้ เดี๋ยวพี่อ้อยไปตัดทางโน้นอีกทีหนึ่ง อันนี้ก็ลูกใหญ่ เยอะเลยนะคะ แต่เหลืออยู่ 3 ลูก แล้วก็ยังมีลูกเล็กๆนะคะ พี่อ้อยคิดว่าน่าจะร่วงไปเยอะเลยอะค่ะ เพราะว่าช่วงนั้นพี่อ้อยไม่ได้มาเนาะ คือพี่สาวมาดูแทน เสียดาย ตอนนี้ต้นใหญ่มาก ต้นเขาเริ่มสูงแล้วนะคะ แต่เดี๋ยวพี่อ้อยต้องมา จัดระเบียบเขาเนาะ มาจัดระเบียบเขาว่า เอากิ่งเอาอะไรอย่างเงี้ยอันไหนไม่ดีเราก็ตัดออกนะคะ แล้วก็ ให้เขาดูดีหน่อย ประมาณนี้เลยนะคะ พี่อ้อยมาเก็บฝรั่งเดี๋ยวพี่อ้อยจะถ่ายคลิปตอนที่ เอาออกมาแล้วใส่ไว้ในข้างในนะคะ เดี๋ยวต่อคลิปให้เนาะ